ก็เดี๋ยววันนี้เรามาที่ถ้ำพระก็เดี๋ยวเราจะไปบุกเบิกหาที่แคมปิ้งกันถ้างั้นเราพร้อมที่จะไปเลยยังพี่โอเคงั้นก็ลงเลยลุยเลย ค่อยๆเบรกก่อน โอ้ยเฮีย เฮ้ยตัวเล็กตัวเล็ก เฮ้ย โอเคครับก็ต้องกราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยเชื้อสายดาวยุโรปทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับผมอีกแล้วนะครับ Infinity Bank นะครับแล้วก็วันนี้เรามาอยู่กับเสี่ยเกม Baby Babe นะครับแล้วก็พี่เลอนะครับแล้วก็ทีมงานบุญหอ ป่ามันนะครับก็เดี๋ยววันนี้เรามาที่ถ้ำพระถือว่าเรามาสำเร็จแล้วแล้วเราก็เจออีกถ้ำหนึ่งลึกลับด้วยในนั้นผมเป็นคนนำทัพเพื่อนมาเจอไม่เชื่อไปถามช่อง Baby Babe ได้เพราะว่าเขาถ่ายอยู่ในช่องนะครับเราไปเจออีกถ้ำหนึ่งแต่ว่าไม่กล้าลงไปเนาะ <laughs> ก็เดี๋ยวเราจะไปบุกเบิกหาที่แคมปิ้งกันวันนี้ก็ต้องเรียกว่าเป็นทริปอะไรพี่ทริปหาข้าวป่ากินแต่ว่าจริงๆแล้วเป็นข้าวเราเอามาเองเออชอบมากินในป่าถ้างั้นเราพร้อมที่จะไปเลยยังพี่เราจะไปทางไหนทางเดิมเหรอกลับทางเดิมโอเคงั้นก็ลงเลยลุยเลย ได้เดี๋ยวพี่จะพาไปดูทางลงแล้วกันนะครับว่ามันลงยากขนาดไหนนะครับ เพราะว่าพี่บอกเลยว่าทางขึ้นกับทางลงเนี่ยตอนขึ้นมันจะขึ้นมันจะแบบว่าไม่เสียวเท่าไหร่แต่ทางลงเนี่ยมันจะโหลำบากนะครับพี่บอกไว้ก่อนไปไปกันเลยครับ เดี๋ยวครับผมแป๊บนึงไอ้เหี้ยชันเหลือเกิน ดูดิดูดิไอ้เหี้ยดูป่าที่พี่มากันเนี่ยครับเห็นไหมโคตรชันเออ เออแล้วเลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวขวาตอนแรกมันมาทางนี้มันตันนะครับมันหาทางไม่เจอแต่พี่เป็นคนบุกหาทางเจอโคตรสุดอะโอ๊ยโอ๊ยกระแทก ก็จะผมไม่ฉี่ไม่โหดนะครับเพราะทางน่ากลัวมากครับ
Okay.
โอเคครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอของพี่นะครับ วันนี้พี่มาเล่นเว็บสุ่ม สิบสองโซนแล้วนะครับ ถ้าใครอยากเล่นไปที่สองการใช้งานนะครับ แล้วก็ล็อกอินด้วย Facebook ได้เลยนะครับผม มาครับทุกคน เดี๋ยววันนี้พี่จะพามาเล่นเกมนะครับผม Triple Roulette นะครับ เดี๋ยวพี่จะกดแค่ สอง ครั้งนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ถ้าสมมติว่าพี่ได้โทรศัพท์พี่เก็บไว้เองนะครับ แต่ถ้าพี่ได้เพชรหรือได้บัตร TrueMoney Wallet พี่จะแจกทุกคนนะครับ กดไปเลยเป้ง สามแถวพี่จะได้อะไรหนอสามแถวพี่จะได้อะไรหนอเฮ้ยโทรศัพท์โทรศัพท์มาเลยเกลือไอสัตว์อย่าเกลือเกลือไอไปจ้าเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยได้ห้าร้อย ยัดแค่ แต่ก็ต้องแจกว่ะไม่ได้โทรศัพท์ไป ลุ้นกันนะครับผมอย่างน้อยกูขอ iPhone ไอสัตว์ไปยังไม่เกลือดิเฮียบาสิแมงเอ้ยเอาข้าร้อยเอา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 นึกว่าได้คอม โอเคครับได้สามร้อยบาทเท่ากับว่าเดี๋ยวเราจะแจกทั้งหมดแปดร้อยบาทนะครับก็เดี๋ยวพี่จะมาแลกให้เลยนะครับผมก็พี่แจกห้าร้อยใบหนึ่งแล้วก็สามร้อยหนึ่งใบแล้วกันนะครับผมก็สำหรับใครนะครับที่อยากได้นะครับ True Money Wallet นะครับก็สามารถกดติดตามและเพิ่มไปที่กระดิ่งนะครับผมเว็บแท้ต้องเว็บสิบสองโซนเท่านั้นนะครับผม
ไม่ได้แอคอาร์ตอยู่แล้ว โอ้โหโหโหดูดูมันเลยครับทุกคน เนี่ยกูขี่ได้เหมือนกันแหละไอสัตว์แต่กูจุดเบรกกูอยู่ไหนบุญหอ จุดเบรกกูอ่ะ เออ จะบัดจัดเฮมาจัดเนี่ย มันไอ้เหี้ยหนามโคตรเยอะเลยในป่าเนี่ย บอกก่อนนะถ้าใครมาก็ต้อง safety กันดีๆนะครับหมวกเหมือกแว่นเวิร์นต้องให้พร้อมนะครับ พวกถุงมงถุงมืออะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ก็ใครอยากมาขี่ร่วมทริปสายป่ากับพี่ก็ไปซื้อรถมาขี่กันได้นะครับ
Okay.
นี่นะดูทางเนี่ยครับมันจะเป็นทางแบบที่ไม่มีไม่มีอะไรเลยนะแต่อาจจะมีรอยที่พวกพี่มากันแล้วนะครับผม อันนี้ไปได้เปล่า เดี๋ยวเบิร์นเอาเบิร์นเอา ค่อยๆไปเอานะครับนี่ดูดิถนน เนี่ยได้ครับได้ครับพี่มันนัมเบอร์วันครับ ได้อยู่ละ เอาผมโอ้โอ้ลำบาก ลงด้านนี้ได้ปะไม่ได้ต้องลงด้านนี้ ลงทางเดิมที่เรามา เนี่ยใครมาไม่เห็นนี่เกี่ยวคอขาดเลยนะอันตรายมาก เป็นทริปสำรวจป่า อีกแล้วเหรอสจอีกแล้วเหรอ เนี่ยออกด้านนี้เลยแล้วกัน โอ้ยน้ำ เดี๋ยวน้ำแล้วทุกคน โอ้ยน้ำ อ่าเดี๋ยวให้เขาสำรวจป่าเราดูทางก่อนไอ้ตัวนี้ตัวเล็กมันไปได้เนี่ย ก็มันเฟี้ยวอ่ะ ไปเราก็ลงตามให้มันไปแล้วกัน โอ๊ย ลงทางนี้เราก็วนขวา ไปไม่ได้ ต้องมาเลยป่าเหี้ย กูหาทางใหม่ให้แล้ว โอ้ โอ้ ลำบากโคตร โอ้ โอ้โหโคตรทรหดนะครับ ดูแล้วกันนะ จริงๆก็เราเบื่อถนนหลวงแล้วก็มาพักทางป่าบ้างนะครับทุกคน
Okay.
จะได้หายเหงานะครับไปด้านนี้ดีกว่าครับเราลงด้านเรามาด้านนี้เราขึ้นมาด้านนี้ แต่ด้านนี้มันน่ากลัวจังวะ นะ ค่อยๆเบรกก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮียเฮ้ย ต้นไม้บาดตากูครับผมทุกคนขออภัยด้วย มา ดูดีๆแล้วถาวันโอ้เดี๋ยวล้ม โอ้ไปยากว่ะ นี่ทางไปไหนนี่ ไปไหนไม่รู้เราก็กลับไปทางเดิมที่เขาพามาแล้วกัน
Okay.
โอ้ พวกมึงขี่โหดกันจังวะ โอ้โห ที่ไหนไม่มีขอนแก่นมีเสิร์ฟแล้วก็ โอ้ยโอ้ยทาง โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย ไม่ไหวละ ดูดิ โอ้โหแต่มันก็ใกล้จะตีนเขาแล้วแหละเดี๋ยวเราจะไปหาที่ใหม่กันเพราะพี่เอาสัมภาระพวกเสบียงอะไรอย่างเงี้ยมากินด้วยนะครับ
Okay.
โอ้ เบรกแทบไม่อยู่ แล้วไม่ต้องตามทางคนเข้ามาก็ได้ทางไหนที่เราไปได้ก็ไปทางนั้นแหละ โอ้จะตกรถอยู่แล้ว โอ้ ฮะ ไหวป่ะไม่รู้ เรามาไวเกินคือเราเป็น number one ไง เราเป็นชุดหน้าไง ไม่ได้แอคอาร์ต บุญหอหิวข้าวอ่ะ ปิ้งไก่พันปีอีกแล้วเหรอ <laughs> พาเราไปเลยก็ได้เข้าไปได้อยู่ดูแต่ละคันฟังเสียงเอา วันนี้ก็พาน้องเกมมาด้วยนะครับแต่น้องเกมบอกว่าโอ้โหที่นี่หมูมากครับเพราะชัยภูมิเขาเล่นกันเถื่อนกว่านี้นะผมก็ ไม่เคยไปนะครับแล้วก็จะไม่ไปด้วยรู้สึกว่า มันโหดเกิน <laughs> จะต่อยจะต่อยเว้ย ไอ้เหี้ยจะต่อยต้นไม้วะ ถูกทางหรือเปล่า ใช่หรือเปล่า ไม่รู้อ่ะ น่าใช่แหละ เออขามาไม่ได้ mark ก็ต้องขากลับก็เป็นอย่างเงี้ย นี่เอานี่เขา mark ไว้อยู่เนี่ย ต้นไม้ ไป เออ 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 อืมเออ เออไปยากมาก <laughs> มันเป็นยังไงอาการอ่ะ เออ ครับถึงใกล้จะถึงละ เดี๋ยวไปขึ้นอีกทางหนึ่งชิวๆ <laughs> ไอ้เย้ย ทางคนลำบากเดี๋ยวออกซ้ายดีกว่าเนี่ยรถเรามันไปได้ทุกสถานการณ์นะครับ ระดับสั่งการ ทางดีๆโลกไม่จำ ทางระยำระจำดีโอ้นี่หักศอก ไอ้อามึงพากูไปทั่วนะ ด้านนี้ดีกว่า เออ เมื่อกี้ไอ้เกมขูดดังคลักคลักคลัก โอ้ โอ้ เหี้ยมันที่หาย แต่จริงๆพี่อยากหมอบในป่าดูสักรอบนะครับแต่ว่ามันหมอบไม่ได้นะครับถ้าหมอบมันจะแบบว่าต้องใส่กับต้นไม้เยอะนะครับผมมันจะอันตราย เนี่ย แต่ว่าขี่ในป่าไม่ต้องระวังเหมือนในถนนหรอกเพราะว่าเต็มที่ล้มก็เจอดินถลอกนิดหน่อยถ้าถนนไม่รู้จะเจอปูนเจอรถเจอเหี้ยอะไรวุ่นวายไปหมดนะครับ ไปเร็วไม่ได้ว่ะเหี้ยทางเหี้ยจัด โอ้โหทางเหี้ยจัด ดูดิ ลุยเข้าป่าไปเลยอะ ไอเกมมึงพากูเลี้ยวผิดทางนี่เหี้ยอะไรเลยนะ เฮ้ย มั่วซั่วแล้วกู เปิดทางใหม่บ้างทางเก่าบ้าง อ้าวเฮียแล้วมีสองทาง งามไส้ละเดี๋ยวขอดูก่อนสำรวจ ไม่น่าใช่ทางนี้ เราไม่น่าได้มาทางนี้ ได้ทางนี้แหละ ไปครับเราเข้าบุกเข้าไปดู เนี่ยมีรถอย่างเงี้ยขี่ได้หมดทาง เคยหวั่น เฮ้ยทางนี้ทางนี้ เออทางนี้ ถูกแล้วครับทางนี้แหละครับ ถึงแล้ววัด นี่ออกมาได้แล้ว เป็นไงทุกคนพี่บอกแล้วครับพี่มาถึงก่อนพี่เป็น number one ฉันมาถึงก่อนตลอด ไม่ว่าจะขาขึ้นหรือขาลง ฉันแอคได้ไหม ไม่มีใครคุยกู <laughs> ไปไหนต่อด้านนี้ โอเคไปตามเข้าไปครับผม นะทางนี้ก็จะอุลุกุกกังหน่อยนะครับผมดูบนหอไม่ได้ขี่ โอ้ยเฮียเอ้ย ค่อยๆไปนะครับผมเห็นดีใส่กันนะครับผม นี่ครับไม่ได้แอคอาร์ตอยู่แล้วไม่ได้แอคอาร์ตอยู่แล้ว ไหวหรือเปล่าหนอ โอ้ยดินเข้าตากูยิบหาย <laughs> ดินเยอะดินไม่ไหวจะหินนะ หินไม่ไหวนะโหดูครับ ทุกคนขับกันอย่างห้ามหันมากทุกคน เสียหน้าไม่ได้นะครับงานนี้ผมบอกก่อนนะครับ เพราะเราเป็น number one เราเสียหน้าไม่ได้ได้หันมาตลอดไอ้เหี้ยไอ้บุญหอมแม่งมองกูตลอดเลยว่ะ ไอ้บุญหอมมันไปแล้วไปแล้ว โอ้ยเหี้ย เหี้ยขี่โคตรเถื่อน ไอ้สัตว์ไอ้บ้าไอ้เหี้ยโอ้ดูมันไปดิโอ้โห มึงบ้าไปแล้วไอ้เจ๊พาย โอ้ยท็อก กูค่อยๆไปเว้ยกู เฮ้ยตัวเล็กตัวเล็ก โอ้ฝุ่นเข้าตาพี่ว่ะพี่ไม่ได้ใส่แว่นแว่นอยู่ท้องนี่ <laughs> ดูนะครับทุกคนแต่ละคนนี่แม่ง มอมเมามอมมันมากนะครับผม เออเกมไปดิไปดิเออ เออเอากับเพื่อนหน่อยเกม <laughs> โอ้หินกระเด็นใส่ไว้เหี้ย เจ็บตาด้วยสัตว์เดี๋ยวต้องล้างหน้าด้วยเนี่ยฝุ่นเข้าตา เกิดที่เห็นแค่ฝุ่นมันเข้าตา ฉันไม่ได้ร้องไห้ เดี๋ยวพี่ขอถอดใส่แว่นก่อนได้ไหม ไอสัตว์รู้สึกทางแม่งห้ำหันมาก
Okay.
ชิบหายเอามา กูใส่แว่นแล้ว มาตานี้แหละไอสัตว์ มาดิ มาดิตาเนี้ย ได้หมดนะครับ สวัสดีครับ ถ้าตามมาทันนะ <laughs> แต่พี่มาไม่ได้ทันโคตรเถื่อนไอสัตว์เอ้ย สวัสดี เว้ยล้อหน้าตายสัตว์ ล้อหน้าถ้าไม่มีลมอยู่ละ ทุกคนเห็นว่าเมื่อกี้ล้อหน้าแม่งดัดแดดดัดแดด ด็อกแดกด็อกแดก ไปจ้า เฮ้ยเฮ้ย เย้ ไอ้สัสเกือบเข้าป่าดูรอยมาดิ ไอ้เหี้ยป่ามันป่าเดียวกับบุญหอเลยสัตว์เนี่ยรอยมันลงอ่ะตอนนั้นอ่ะ โอ้ยควยเอ้ย เฮ้ยสุดยอดสุดยอดเออ โอ้เด็กแม่งบอกว่าให้กำลังใจพี่แบงค์ครับผม ไม่ไหวละ เด็กบอกให้กำลังใจก่อน เฮ้ย โคตรมันพี่กาคลิปนี้ก็จะยาวๆหน่อยนะครับก็ ขอบคุณน้องๆทุกคนที่รับชมคลิปวิดีโอของพี่นะครับก็สำหรับใครถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเพิ่มพฤติกระดิ่งเพิ่มทั้งหมดให้พี่นะครับกดติดตาม Facebook ที่โชคบุตรจันทร์นะครับอย่าลืมนะครับ add ไปเล่นเกมกันด้วยนะครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับ